ชีสเริ่มละลายแล้วมันปุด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  อันนี้กรอบเราต้องเหมือนเกรียมๆนิดนึงค่ะ
YimYam TV
อ่ะกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ยคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำทาโร่ชีสกรอบนะคะทำง่ายมากๆเลยแม่ปุ๋ยได้นี่เลยทาโร่ชีสมาจากมันเป็นของญี่ปุ่นนะเป็นขนมญี่ปุ่นได้มาจากแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแถวแถวบ้านนะคะเป็นแบบนี้นะใช้กับกระทะแบบนี้เลยแต่น่าจะเป็นกระทะแบบเทฟลอนนะคะที่แบบมันไม่ติดกระทะนั่นเองค่ะแม่ปุ๋ยเปิดไฟก่อนนะง่ายมากเลยนะเมนูเนี้ย
อือหือ อือหือ
เสร็จแล้วก็ ฉีก ทาโร่ชีสอันนี้มันจะแตกต่างจากทาโร่ปกติทั่วไปคือแผ่นทาโร่มันจะประกบด้านข้างแล้วตรงกลางมันจะเป็นชีส
อืม
เหมือนกับชีสที่เมียมชอบกินเลย
อือหือ
ใช่ ใช่
อ่ะเราก็ใส่อย่างนี้เลย
ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
ยังขอนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด็กๆช่วยกัน
อ่ะ
ใช้มือเลยเหรอ
ใส่ไหม ใช่ค่ะเด็กๆต้องล้างมือก่อนนะคะ
ล้างมือมาแล้วยังใช้ที่คีบ
อ่ะล้างมือมาแล้ว
ทำเป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะ
ได้ไหมอ่ะ ใช้ที่คีบได้ไหม
มันจะสวยงาม แล้วแต่เลยค่ะใช้แบบชิ้นๆอย่างนี้ใช่แบบนี้นะแบบนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันจะติดกันเราจะต้องแยกนิดนึงนะคะ
ห่างๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยลูกๆทำนะคะ
ไฟอ่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เมนูนี้มันง่ายก็จริงนะแต่มันต้องใช้เวลาค่ะเราต้องรอนะเด็กๆต้องรอคอยนะคะ
อืม อืม
เด็กๆได้ทำไง
ตอนนี้เหมือนกระทะเริ่มร้อนแล้วนะ
ชีสเริ่มละลายแล้วมันปุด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 
นี่มันต้องทอดถึงจะกินได้เหรอ
เหมือนให้ความร้อนมัน
ปกติแล้วอ่ะเรากินแบบนี้ก็ได้นะคะ
ชิมได้ไหม
อ๋อใช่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 
ชิมได้อะมันจะบอกมันจะออกเค็มๆเค็มๆมันๆชีสๆได้เลยค่ะพ่อบอม
ชีส อ่ะขอชิมหน่อย
ขอชิม
ได้เลยค่ะหยิบได้เลยจ้า
เหมือนขนมที่เมียชอบเลยอะ
มันจะเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงคะหนูแย้มขา
เปรี้ยวๆเค็มๆ
ใช่เปรี้ยวๆมันจะเปรี้ยวๆเพราะมันเป็นชีสนะเราต้องรอให้มันเกรียมๆนิดนึงก่อนนะ
อืมเหรอครับ
เราถึงจะพลิกกลับด้านนะคะมันเริ่มละลายแล้วนะแม่ปุ๋ยจะลองพลิกกลับด้านโอ้นี่ไงมันเกรียมแล้วโอ้แต่มันติดกันนะ
โย อืม เห็นไหมแม่ปุ๋ยต้องใช้สองมือค่ะ
โอ้เดี๋ยวกันนะหนูยิ้มหนูยิ้มถอยก่อนหนูยิ้มแม่ปุ๋ยขออนุญาตใช้มือนะ ชึบ โอเคพลิกกลับด้าน
ไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้ใช้ไม่ได้
เดี๋ยวกันนะ
เห็น
แล้ว
พลิกกลับด้าน
แต่มือแม่ปุ๋ย
นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหม
กิน
อืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะขอแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
พลิกอย่างนี้พลิกกลับด้านอย่างนี้ค่ะ
ได้เลย
โอ้ยมันเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเราต้องแบบเร่งมือนิดนึงนะคะ <laughs> มันจะไหม้แล้วเมื่อกี้ที่คีบสีน้ำเงินอีกอันนึงอยู่ไหนไม่รู้ใช้ถนัดดี เมื่อกี้เหมือนเด็กๆหยิบมาแล้วนะ
อ่านั่นไงนั่นไงหนูแย้มมาหยิบมาละ
เอ้ยอันนี้ติดกัน
ไปใช้ไหนใช้นี้ได้ไหมได้กัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยาวดี
กลับด้านหนูยิ้มช่วยกัน เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
เดี๋ยวได้ทำหลายรอบเลยค่ะลูก
เดี๋ยวเอาคีบนะ โอเค
ขอใช้อันนี้ได้ไหม
อ่า
อันนี้ง่ายมากยาวมากไง
หนูแย้มพริกอันนี้แล้วหนูแย้มพริกอันนี้ค่ะ
ยาว ต้องกลัวร้อน
เร็ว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 พริกอ่ะระวังมือนะระวังมือตัวเองนะ
แม่ปุ้ยสองชิ้นนี้มันติดกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
มันติดกับซ่อมที่คีบ
อ้าว
หนู
แย้ม
ตอนนี้ช่วยกัน 3 คน
ยิ้มพอก่อนค่ะ
พลิกไปพลิกมา
<laughs> ทำง่ายแต่ใช้เวลา
น่าอร่อยอ่ะ
น่าอร่อยอยู่นะ
แต่ถ้าแบบมันเริ่มเกรียมมันก็จะเริ่มแบบไม่ติดกันแล้วนะ
อืมอ่า
เริ่มเป็นชิ้นแท่งๆละ หนูยิ้มอ่ะแล้วแค่มาช่วยกันแล้ว3คนเลย ค่อยๆนะหนูยิ้มใช้
เอาแล้ว
อันเล็กนิดนึงอะค่ะ
ตอนนี้พ่อคาดเดาว่าเดี๋ยวมันจะพันกัน <laughs>
หนูยิ้มใช้อันตรงนี้ค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอุ้ยมันเริ่มไหม้แล้ว มันเริ่มไหม้แล้ว พอก่อนพอก่อนเด็กๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนมันกลับด้านหมดแล้วค่ะหยุดก่อนค่ะเนี้ย
ได้แล้วนะเพราะว่าเริ่มไหม้แล้วนะเนี่ย มันจะกรอบเปล่า
โอ้ยต้องระวัง
ไม่กรอบเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราให้มันเกรียมกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
โอเค อ่ะตอนนี้นะเริ่มได้แล้วแม่ปุ๋ย
โอเคค่ะปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมล็อตแรกก่อนนะคะเด็กๆมาคีบใส่จานเลยจ้า
อ่ะ มาเลยคุณแย้มเร็วมาคีบเร็ว
โอเค
ค่อยๆนะคะ
อิ
โอเคอ่ะจึ๊บ
ช่วยกัน
โอเคค่อยกันทีละหนึ่งชิ้นไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกันค่ะ
วันนี้วันหยุดนะครับเลยพาหนูยิ้มแย้มเข้าครัวทำอาหารนะครับวันนี้วันเสาร์
เอาไว้ไกลๆกันนิดนึงใช่เอาไว้ห่างๆ
ฝนก็ตกนะครับไปเที่ยวข้างนอกก็ไม่ค่อยได้นะฮะ
ดูมันจะเป็นแบบสีอย่างนี้เลยนะอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวปุ๋ยคีบ
ดูดีนะดูดีนะดูดีนะเนี่ย
อู
เออ
ยู
โอเค
โอเคเดี๋ยวรอให้เย็นเนาะ
นี่เดี๋ยวรอเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ หอมมากเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะ
กรอบ
ก็
ว้าว
เป็นไง
เอาหน่อย
มันมีกลิ่นหอม มันไม่ค่อยกรอบเลยนะ
ไม่ค่อยกรอบแต่ก็อร่อย
อันนี้กรอบเราต้องเหมือนเกรียมๆนิดนึงค่ะ
ยังไม่ชอบไปแล้วได้ไหม
ยังไม่ชอบอ่ะ
เนี่ยผมก็ให้ชอบ แต่เพราะว่าอร่อยนะ
อ๋ออันนี้กรอบค่ะใครอยากกินแบบกรอบๆอันนี้กรอบแน่นอนเลยหนูยะ
รู้ไหมมันเหมือนอะไร
กรอบไหมคะลูกไม่กรอบเหรอ
เหมือน เฟรนช์ฟรายค่ะ
ชิ้นนี้ดูกรอบ
อันนี้คือกรอบมากเลยเนาะหนูยิ้มเนาะ
อันไหนดูคะ
เนี่ย นี่ดูกรอบมาก
กรอบมากเลย
เตรียมขอกินชิ้น
หนูยิ้ม ได้หนูยิ้มอยากขอกินชิ้นนี้
เรียบร้อยเลยค่ะจัดการเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหนูยิ้ม
มาฟังให้พี่ก้องเลย เคี้ยวแบบเคี้ยวคักอย่างนี้เลย
หนูยิ้มชอบไหมคะ ว้าว
ว้าว
มีความกรอบนะครับ
กรอบอยู่ค่ะ
เอาหนึ่ง
อืม
ก็อร่อยดีนะครับ
ไม่ค่อยเหมือนอย่างที่คิดตอนแรกแม่ปุ๋ยคิดว่ามันจะกรอบมาก
อืม อืม
แต่คือที่เห็นอย่างเด่นชัดคือ มัน มีความหอม
อืมความหอมมากขึ้น
ใช่ค่ะมีความหอมแล้วก็แบบ เคี้ยวไปเพลินๆก็อร่อยนะอีกแบบหนึ่งนะคะใครอยากลองทำก็ลองไปใครอยากกินก็ลองไปทำได้นะคะแต่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะเพราะมันเป็นมีการใช้เตามีการใช้ไฟนะคะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม